โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการผู้ดูแลผู้สูงอายุ โดยมีที่มาและความสำคัญดังนี้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอชะอวด ดำเนินโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการผู้ดูแลผู้สูงอายุ เพื่อให้ผู้ช่วยเหลือดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง มีความรู้ ความเข้าใจ เรื่องการดูแลสุขอนามัยของผู้สูงอายุ และปฏิบัติต่อผู้สูงอายุได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อพัฒนาศักยภาพบุคลากร ภาคีเครือข่าย ที่ทำงานด้านการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุ และเตรียมความพร้อมการรองรับระบบการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุในท้องถิ่นและชุมชน ซึ่งในปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ได้ดำเนินการเป็นรุ่นที่ 2 สืบเนื่องมาจากรุ่นที่ 1 ได้รับผลตอบรับที่ดีจากผู้เข้าร่วมอบรมเป็นอย่างมาก รวมถึงการนำไปดูแลผู้สูงอายุได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงได้จัดโครงการอีกหนึ่งรุ่น ซึ่งมีวิธีการดำเนินการโดยใช้กระบวนการ PDCA มีการจัดทำแผนโดยผู้บริหารและบุคลากร ประชุมวางแผนชี้แจงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เพื่อวางแผนและกำหนดแนวทางร่วมกัน ซึ่งการดำเนินงานมีการประชาสัมพันธ์กิจกรรม เพื่อเชิญชวนเสริมสร้างความเข้าใจร่วมกัน มีการจัดทำโครงการ เตรียมสื่อ แต่งตั้งคณะการทำงาน และดำเนินการตามโครงการ เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายมีความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับการดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง การดูแลสุขภาพอนามัยของผู้สูงอายุ และปฏิบัติต่อผู้สูงอายุได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีการประเมินผล โดยนิเทศติดตามการอบรมการให้ความรู้เชิงปฏิบัติการ โดยนางสมศรีนาครัตน์ ผอ.สกร.ระดับอำเภอชะอวด นางสุพรรษา ทรงณรงค์ ข้าราชการครู และนางสาวอนงหนูด้วง นักวิชาการศึกษา และมีการนิเทศกำกับติดตามการฝึกปฏิบัติงานพื้นที่จริง โดยนายแพทย์เทียมปราดแก้วไทย นางปุญชรัตน์นาคปลัด นางสาวประภาวดียอดศรี และนางสาวสมลักษณ์หมวดชัยทอง มีการสรุปและรายงานผลการดำเนินการจัดโครงการต่อผู้บริหาร ซึ่งมีผู้เข้าอบรมจำนวนทั้งสิ้น 24 คน ผ่านการอบรมจำนวน 24 คน คิดเป็นร้อยละ 100 เมื่อผ่านการอบรม ผู้เข้าร่วมมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง เรื่องการดูแลสุขภาพอนามัย และการปฏิบัติต่อผู้สูงอายุได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังสามารถพัฒนาศักยภาพของบุคลากร และภาคีเครือข่าย ในการทำงานร่วมกันด้านการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุ ผู้ผ่านการอบรมสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปขยายผลเพิ่ม โดยการนำความรู้ไปถ่ายทอดในวันประชุมประจำเดือนของหมู่บ้าน อีกทั้งผู้ผ่านการอบรมรุ่นที่ 1 ปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 และผู้ผ่านการอบรมรุ่นที่ 1 ปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 นำไปต่อยอด โดยการเข้าอบรมพัฒนาศักยภาพ ผู้จัดการดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง เพื่อเป็นการเพิ่มองค์ความรู้ และนำความรู้ไปดูแลสุขภาพผู้สูงอายุในชุมชน
ก่อนลาบอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกัน เอ่ยแค่เพียงคำลา แต่ใจไม่ร้างลา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา เธอจับมือกับฉัน ทุกเรื่องได้ไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลาย เอ่ยแค่เพียงคำลา ไม่ต้องมีสัญญา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา ก่อนจะผ่านคืนนี้ แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ เอ่ยแค่เพียงคำลา สักวันจะกลับมา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา เราเป็นเพื่อนกันแล้ว ไม่ว่านานเท่าไรยังไงก็เป็นเพื่อนกัน เอ่ยแค่เพียงคำลา พ้นค่ำคืนนิทรา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน